วันนี้เราจะมาทดลองฟองสบู่ ถ้าพูดง่ายๆก็คือนะครับเป่าสบู่ให้เป็นฟอง แต่อันนี้เราผสมกันแล้ว ก่อนนั้นเราใช้
ไม่ต้องคนละ
สบู่นะครับ ขีดลงไปใส่
อืม
จากนั้นนำช้อนเล็กมาแล้วก็คน
คนเบาๆไม่ให้เกิดฟองนะครับ โอเคพอ โอเค
ต่อไปนะครับ อุ้ย แล้วเราก็จะใช้จากน้องๆอยากรู้ไหมครับว่า เราใช้หลอดทำอะไร เมื่อกี้เห็นไหมครับน้องๆ
อ่า โอเคอ้าว
ถ้าพูดง่ายๆก็คือจิ้งจก
อืม
แต่ เรามาดูกันเลยที่คุณพ่อทำไว้ จุกไว้สักพัก
ออกไหม เห็นเป็นอะไร
ไม่เห็นเลย
ลองอันสีกลมกลมสิ
ลองผม เป็นเข้าตา
เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังใช่ไหมเวลาที่เล่นฟองสบู่ มันอาจจะเข้าตาได้
เราไม่ต้องระวังเราไม่เจ็บ
มันอาจจะเข้าตาได้
เราไม่เจ็บ
อืม
เราไม่แสบหรอกมันเป็นที่
น้องสังเกตเห็นอะไรในฟองสบู่ตอนที่น้องจิ้มขึ้นมาข้างบนเขาให้สังเกต ว่าเห็นเป็นยังไง
เห็นฟอง
อ่า
พอเราลองจิ้มดูเราจะรู้สึกว่ามีอะไรแตกเหมือนลูกโป่งแตกนะ
อืม
ลองดู
แล้วมันเป็นสีอะไรฟองสบู่
อ๋อเป็นสีใสแต่น้องๆอ่ะต้องดูด้วยนะ
มันกระทบกับแสง
ใช่เดี๋ยว
มันเปลี่ยนสีไหม ลองสังเกตดูดีๆสิถ้ามันกระทบกับแสงเห็นเป็นแสง เห็นเป็นสี
สายเนาะเราเห็นสายรุ้ง
เห็นเป็นสายรุ้งอ่า ใช
มองนานๆดิ
่ อืมใช่มันจะเห็นเป็นสายรุ้งจริง แล้วลองเป่ายัง ลองเป่ายัง
พี่เป่าไม่ได้เลย
ใช่
พี่เป่าไม่ขึ้น
แล้วครูโอบอกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับถ้าไม่มีอุปกรณ์ให้เด็กๆใช้
เฮ้ยจริงด้วย
เอาอุปกรณ์ออกก่อน ทำยังไง นี่ เอามือจุ่มไปงี้
เหรอ
เห็นไหม เห็นในมือแม่ไหม ใช่ <laughs> ลูกใหญ่มาก นั่นแหละ เขากำลังจะบอกว่าฟองสบู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ รูปแบบไหนก็ตาม ยังไงฟองสบู่มันก็จะออกมาในรูปแบบทรงกลมอยู่ดีใช่ไหมครับลูก ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ดาว หรือรูปหัวใจ ใช่ไหม ฟองที่มันออกมา มันจะกลายเป็น ลูกอะไร
วงกลม
วงกลมเสมอ
ทำไมถึงต้องขึ้นวงกลมเสมอ
เพราะว่า อะไร ครูโอบอกแล้วใช่ ความ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ เดี๋ยวให้กลับไปฟังที่ครูโอบอกใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคนะ โอเค บายบายยัง ขอบคุณครับ บายก่อน
บาย แต่ถ้าน้องๆไม่มี เราใช้มือแบบนี้ กำแบะ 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 กำอย่างนี้
เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ที โอเคนะ